เด็กๆ วันนี้นะคะ ครู ponthip รายงานตัวค่ะ ในหนึ่งอาทิตย์เราก็จะเจอกันแค่ครั้งเดียวนะคะ วันนี้เรามาสรุปกันในหัวเรื่องของการเรียนรู้กระบวนการทำงานนะคะ ในการเรียนรู้กระบวนการทำงาน เราก็จะประกอบไปด้วยสี่เรื่องด้วยกันนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทักษะกระบวนการทำงาน กระบวนการทำงานกลุ่ม ความเสียสละในลักษณะนิสัยในการทำงาน และสุดท้ายก็คือการแก้ปัญหาในการทำงานนะคะ เรามาทบทวนในเรื่องของการเรียนรู้กระบวนการทำงานนะคะ การเรียนรู้กระบวนการทำงานอันดับแรกก็คือในเรื่องของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุข ในการทำงานใดๆก็แล้วแต่นะคะนักเรียน ถ้าเราทำกันด้วยความสุข งานนั้นก็จะเกิดประสิทธิภาพนะคะ สองค่ะ ทีมเวิร์กที่มีประสิทธิภาพก็จะทำให้การทำงานของเรานะคะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องอาศัยทีมเวิร์กนะคะ สาม เทคนิคการแก้ปัญหาในการทำงานนะคะ เราต้องมีเทคนิคในการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะในการทำงาน และสุดท้ายค่ะ การทำงานด้วยความเสียสละนะคะ เรามาดูแต่ละหัวข้อกันนะคะ การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แนวทางในการปฏิบัติสิ่งแรกเลย ก็คือนักเรียนต้องรักในการทำงาน มันแสวงหาความรู้อยู่เสมอนะคะ มีความรับผิดชอบและก็ขยันหมั่นเพียรนะคะ อีกอย่างนึงคือเรื่องของการรักษามารยาท เมื่อเราทำงานร่วมกันแล้ว เราก็ต้องเคารพกฎกติกามารยาทนะคะ ทำงานกับผู้อื่นจะได้ทำได้อย่างราบรื่นนะคะ สร้างบรรยากาศที่ดีค่ะนักเรียนในการทำงานนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ให้เกิดบรรยากาศเครียดนะคะ เวลาทำงานนะคะ และสุดท้ายคือสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะ สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน สื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มีอะไรก็คุยกันนะคะ นักเรียน ถึงจะเกิดความสุขนะคะ ตอนนี้เรามาสรุปทีมเวิร์กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีมเวิร์กที่มีประสิทธิภาพนะคะ ว่าเขามีแนวทางในการทำงานอย่างไร สิ่งแรกคือเข้าใจการทำงานของตนเองและผู้อื่น เมื่อเราได้รับมอบหมายนะคะ นักเรียนก็ต้องทำงานของตนเองให้ดี แล้วก็ดูด้วยว่าผู้อื่นเขารับมอบหมายในเรื่องของอะไร เราก็จะไม่ก้าวก่ายในการทำงานของกันและกันนะคะ สร้างแล้วก็โฟกัสเป้าหมายร่วมกัน เมื่อเราเจอปัญหาอะไรแล้วนะคะ เราก็โฟกัสไปในปัญหานั้น แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหานั้นๆนะคะ อย่าหลงประเด็นนะคะ สร้างทีมด้วยความสามารถหรือจุดเด่นของแต่ละบุคคล เราต้องรู้ว่าในกลุ่มของเรานะคะ ใครมีความสามารถเรื่องอะไรอย่างไร ดึงศักยภาพของเพื่อนๆเราออกมานะคะ ช่วยกันดูว่าใครสามารถทำอะไรได้ แล้วก็แบ่งหน้าที่นะคะ ต่อไปค่ะ ในกลุ่มการทำงานกลุ่มทีมเวิร์กนะคะ ก็ต้องมีผู้นำ การเป็นผู้นำที่ดีก็คือว่าเราถูกเลือกแล้วนะคะ เราก็ต้องสามารถดูได้ว่าในทีมของเรานะคะ ผู้ร่วมงานของเรา เขาทำหน้าที่อะไรอย่างไง ช่วยเหลือเขาได้อะไรบ้าง ส่วนคนที่เป็นผู้ตามนะคะ หรือว่าคนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ เราก็ต้องมีวินัย เมื่อเราเลือกผู้นำและผู้นำสั่งอะไร เราก็ต้องทำตามนะคะ แต่ก็ด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แล้วก็ในการทำงานนะคะ เราก็เพิ่มความสนิทสนมสานสัมพันธ์ คือมีอะไรพูดกัน มีอะไรคุยกันนะคะ คือคุยกันอย่างตรงไปตรงมาค่ะ จริงใจต่อกันนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนกัน อันนี้คือลักษณะของทีมเวิร์ก นักเรียนจะเป็นทีมเวิร์กที่มีประสิทธิภาพมากเลยค่ะ ตอนนี้เมื่อเรามีทีมเวิร์กแล้วนะคะ เราก็มาดูค่ะ ในการจัดตั้งกลุ่มนะคะ เพื่อนำมาแก้ปัญหา เราก็มาดูว่าเทคนิคการแก้ปัญหาในการทำงานนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ปัญหาคืออะไร เราก็ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าปัญหานั้นคืออะไรเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียน สาเหตุของปัญหา สาเหตุมันมาจากไหน ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา เราก็ต้องไปหาสิ่งนั้นนะคะ ใครได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่ง เราก็ต้องดูว่าผลกระทบที่ตามมามันน้อยหรือว่ามันมากนะคะ ถ้าผลกระทบนั้นมันมาก เราก็แก้ปัญหาก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผลกระทบที่น้อยลงมา เราก็เรียงลำดับของการแก้ปัญหานะคะ เวลาแก้ปัญหาแก้ปัญหาอย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอแล้วว่าปัญหานี้มันคืออะไร สาเหตุมันเป็นอะไร ใครได้ผลกระทบมากน้อยแค่ไหน เราก็ต้องมาวางแผนค่ะ แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะแก้ปัญหานั้นๆนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของการแก้ปัญหาในการทำงานของเรานะคะ ตอนนี้ทำงานทำงานอย่างไรในการทำงานร่วมกันนะคะ นักเรียนก็ต้องทำงานด้วยความเสียสละเมื่ออยู่กับคนหมู่มากนะคะ หลักการทำงานก็คือ ลำดับแรกไม่เห็นแก่ตัวก่อนเลยค่ะ รู้จักการให้แล้วก็เราก็ต้องรู้จักแบ่งปันนะคะ เสียสละนะคะ ในเรื่องของเวลานะคะ ให้เวลากับเพื่อนๆนะคะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะคะ แล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ในการทำงานต่างๆนะคะ ไม่หวังว่าเราจะต้องเป็นที่หนึ่งเราจะต้องเด่นนะคะ เราต้องไปด้วยกันทั้งทีมนะคะ เพราะว่าเราเป็นทีมเวิร์กเนาะ ยอมรับความยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ เราจะไม่เป็นความคิดเราจะไม่เป็นหนึ่งในจักรวาลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยว่าเขาคิดอย่างไรนะคะ ให้เหตุผลซึ่งกันและกันนะคะ ในการทำงานนะ และสุดท้ายค่ะ ต้องมีคุณธรรมจริยธรรม ในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของวินัย เห็นอกเห็นใจกันสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ จะทำให้การทำงานของเรานะคะ มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นหลักการทำงานต่างๆ นักเรียนก็เห็นแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกๆคนนะคะ เอ่อไปทำ แอล เอ็ม เอส นะคะ นักเรียนทำ แอล เอ็ม เอส ซึ่งเป็นเรื่องของ ข้อสอบเนี่ยแหละค่ะ เป็นการทดสอบเราว่า หลังจากที่เราเรียนแล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ มีอยู่ สิบ ข้อนะคะ นักเรียนเข้าไปทำใน แอล เอ็ม เอส นะ หรือว่านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนก็กลับมาดูวิดีโอนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการสรุปนะคะ ในเรื่องของการทำงานของเราทำงานอย่างไรให้มีประสิทธิภาพนะคะ ก่อนที่เปิดเทอมมาแล้วเราจะมาทำงานร่วมกัน เราต้องรู้หลักการก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะทำข้อสอบได้เต็มทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ทำงานให้เต็มที่ค่ะ